ปูกับฟันดีว่าถืออีกคือเก่า
งวดนี้เด้
ถือคือเก่ามัน
งวดนี้กับฝันดีอีก
แม่นอยู่
ถืออีก
บอกกับเจ้าอยู่ว่าถืออะไรสนฟันดีสนบันคือกัน
ครับ โอ
อืม้
ฟันดีสนอก
อืม
ครับ
ถือตัวนี้ได้ปูอะไรบ้าไว้บนคักๆตัวนี้ป่ะ
ค่ะ
นี่มาเขา59คักๆไว้ท่าน
ค่ะนมัสการนะคะปู่เด้อค่ะ
กราบนมัสการเด้อปู่เด้
นมัสการค่ะ
อกราบนมัสการครับ
นี่ทั้งหมดเป็น
นมัสการครับปู่
จ้ะ
อืม เอาเปลี่ยนวังนึงถือไล่แล้วปูโอ้นี่แม่นแม่นถือไล่แล้ว
อืม อืม
นั่นนะตัวหนังสือมันตัวหน่อย
นี่เด้ผู้ให้เด็กน้อยเขาไปซื้อก้อน92หันชุดนี่ งวดนี้จะร่องเนี่ย67นี่โอ้76นี่เด้นั่น นี่36เขาไปซื้อผ้ากันไปซื้อผู้พันถูกเก้ามันไปซื้อ63เนาะ ผู้ใส่63จนมัน36
ค่ะ
นี่เด้นี่ผู้เอาออกมาจากนี่แล้วนี่
งวดวังนึงนี่เขาบนล่างมันบ่ปู
แม่นละบนล่างเห็น
เขาทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อืม
โอ้นั่นเห็นบ่
นี่เด้นี่9กับ 4 2กับ5นี่เด้
ครับ โอ้นั่นเห็นบ่
นี่ตัวนี้มันมาเข้ากันมัน
ครับ
นี่9มาว่าเก่าเก่าหาหาเก่านี่มาเข้าตัวนี้นี่59นี่งวดนี่
ครับ โอ้ครับ
0 ได้ลักร้อยงวดนี่0
ว่า
0 5 1 0 6 1
เอ้า มันเป็นเลขลักซื้อบ่ปูเด่น
นั่นแล้วนี่อยู่นี่ได้3ตัวคนนี้
ไหน
เนี่ย มา3ตัว
โอ
มั้นมา2ตัวว่าหันนี่ มันถือหาเก้านี่นี่
ครับ
มีงวดนี่0 5 1 0 6 1ท่านเดี๋ยวกลับกลับ
มันโอ้ยเลขที่เขียนไว้อยู่นี่โดยส่วนมากมันที่มาน้ำกันครับบ่ปู
มานำกัน
โอ้นี่ที่เลขปู
3 ตัวคนนี้มา3ตัวคนนี้พี่
บ่
นี่เด้เขาถือกันงวดลูกสาวถือ2 3 5นี่
มีห้ามีหกมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งนี่ที่
นี่ 2 3 5นี่เขาถือ
ครับผม
180,000ลูกสาวนี่2 3 5นี่
โดยส่วนมากที่มาน้ำกันเลขภายในห้าตัวเนี่ย
มานำกัน นั่นแล้วนี่
ให้จับใส่กันเลย
จับเชื่อกันท่าน
อืม
ใครมักนี่ก็เอาเลยนี่ผู้ให้6โอ้0 5 1 0 6 1อย่ากลับอย่ากลับ
อืม
มีเท่านี้นะ
ปูเน้นตัวใดมาในเลขห้าตัวนี้ปูเน้นตัวใดสิกอดข้อใส่กันตัวใดนะปู
5 1 6 1
5161
สามตัวเดี๋ยวปู
3ตัว0เลยลักลอย
ศูนย์
ว่าหัน
01
1มันมา1ตัวนี้มันบ่มี
051 061รถบอกปู
นั่นแล้วมีเท่านี้แล้ว3ตัว
อืม
นี่นะเรียกล่างก็นี่ผู้จำมาเลย
เลขล่าง
94 97มีเท่านี้
ใส่ละปู
อืม
ตัวนี้นี่
เลขล่าง เลขล่าง94 97
94 97อยากกลับเอาพี่ก็เอานี่ ปูเน้น94ตัวเดียว
งวดนี้บอกปู
นี่แหละ 94ล่างซุ่มเนี่ย
ล่างคือบนปู โอ้ซุ้มนี่ล่างซุ้มนี่เป็นบน
ซุ่มเป็นบน
โอ้
051กับ061
051 061
เอาในส่วนนี้เป็นเลขล่างเด้อพ่อพี่น้องครับ
นี่เด้ นั่นเด้นี่ล่างนี่สูตรล่าง
เลขล่างจะมี
โอ
นี่ปูก็เอามานี่ปูออกมาไว้นี่
้
94 97
นี่นี่นะนี่
47
94 97นี่เดี๋ยวปูออกมาไว้
4 9 7
ออกมาไว้นี่
อันนั้นเป็นล่างที่ปู
นี่เป็นล่าง
ล่าง9497
นี่ละนี่ ปูเน้นให้94
เอาง่ายๆว่ามีสี่หางเนาะปูนะ
นั่นละมีเท่านี้ปูเน้นเท่านี้
มีสี่หางแต่ว่าตัวเน้นคือ94กับ97
นั่นแหละมีเท่านี้นะ
เอา
47นั่น
นี่เด้ปูหันมันมาเข้าตัวนี้ปูเน้น92เลยหันตัวเดียว
โอ้วันว่าหนึ่งเข่า92 เลย
นี่เดียวกันนี่เด้36 92เอามันมาเข้าตัวนี้ตัว92สัน
อืม
ถือพอดีเลยตัวสูตรนี้ตัวเดียว
อืม
โอ้
ตัวนี้ให้ร่องไว้แน่นี่แล้วเลข 6เลข9นี่
ไหน
อืม
97นี่
97 96
นี่ตัวนี้แหละ
ครับ
นี่เดี๋ยว97ตัวนี้มันเป็น7667นี่นะร่องไว้ในเลข6เลข9นะ
อืม
กลับหัว
<coughs> มีเท่านี้
ครับ
67
ลอง
นี่เท่านี้แหละ
ลอง
งวดที่แล้วลูกสาวได้เป็นหลายแสนเลยติปู
พอได้แล้วอีหนึ่งได้5,000 บาทพุ่น
อืม
สามตัวโอ้เลขลัง
หมายถึง 5,000 บาทเงินถือเงินซื้อปู
เงินเชื่อแล้ว 5,000 บาทแล้วเลขละ
บอก
อืม
92ลัง
โอ
อืม
้
นี่เนี่ยสูตรบนสองตัวมาตัว
ครับ
นี่เด้ปูจับหามันหันไปใช้เก้า
อืม
ครับ
นี่เด้ห้าก้อนนี่
อืม
5กับ6 68เด้นะ
ครับ
วันนี้หนึ่ง
อืม
ออก68 นี่พาด
กับสองบอกปู
เลขลักแสนมาหกมามีดอกปู โอ้ยทั้งบนทั้งล่างได้หกสันดอก
เออ
68แล้วก็36นั่น <laughs> ออกมาโอ้ยเทียบกับปูไข่ว่าสันดิ
อืม
นั่นล่ะว่าจะหลักแสนมาหกมันบ่มีสันบอก
อืม
อืม
ออกมามันก็
ครับ
68 โอ้ยสิ้นวาสนาสันดอก
อืม
อืม
ว่าได้เลยเนาะ
แต่งวดนี้นี่ให้มามั่นใจเลขล่างนี่คือ
มัน นี่เดียวนี่ปูมันใจมันเข้ากับ
อืม
ตัวนี้ไหมนี่แหละ
อืม
นี่5กับ6นี่
อืม
หนึ่งกับสองคือหยังปู
นี่เอามาใส่ 1กับ2นี่ มาตัวหนึ่งแล้วบนนี่
อืม
1กับ2ตัวนี้ก็นี่ล่างนี่มันยัง
อืม
นี่ดิ ที่แรก นี่ปูถือ38 83ที่แรก
อืม
บรรลุนมากขึ้นที่กลับไปแค่38สันปูได้บ่ถือ มันออก38ดินะ
อืม
ครั้งแรกนี่เห็นเด่นนี่อันนี้ก็8 3กับ8อันนี้ก็5กับ8มันต้องมี8ขึ้นก่อนหั่น
อืม
ออกมาก็นี่เด็83ถือ 83บรร้ลุนนี่ก็นี่38ตัวนี้
โอ
ตัวนี้เป็น81อ๋อมี8อีก เอามาสิกลับไป38 ออกมา 38ออกอีก38ใช่ไหม
บ่ออกอีก
อืม
นี่ปูมาถือ95อยู่ที่นี่นะ
อืม
นี่4กับ9 5กับ8ปูก็ถือ5 9นี่โอ้95นะ
อืม
อืม
บรรลุนกันนี่ดิ5นี่มันออกมา
หมายว่า
5กับ0ตัวนี้ก็5อ้าว57ปูมาถือ57อีกนี่
อืม
นี่82นี่
คนว่าคนว่า
ร่วมกันมา83ปิด83อีกเด็ด บรรลุนปูมาถือตัวนี้สูตรเก่ามันมา63ลัง ปูถือ63มันออก36สูตรนี้ นี่มาถือตัวนี้
บ่เฮ็ดน้องตกรถบ่เนาะเนาะ เสียงปิดประตูกึบเลย
มาถือสูตรนี้36ปูเลยบ่ได้ มันออกตัวนี้
เออโอเค
36นี่แล้วมีส่วนนั้นละ
คุณอ้อตัวนั้น
มีผู้นี้อะไรซื้อให้ได้นี่94 94 นี่ตัวนี้ละ ที่ว่า1 1 1กับ2มาบนมาตัวนี้อีกเลย นี่มาหันมาตัวหนึ่ง
อืม
นี่ตัวใช้มันปูใช้หา6 7บัดปี
ครับ
นี่มึงยังไง มันเข้าหามันหันนั่นเอ้า
ครับ
มาหาเก่าแล้วนี่มันเข้าหาไว้
อืม
หากวันมา6เด้นี่มันติด6เด้5 6 7ติด6
ครับ
6 8นี่นั่น นี่5 6 7นี่เอาไปใช้กับ1กับ2นี่
อืม
5 1 6 1 7 1ก็ได้มัก <laughs> นั่นแหละงวดบนเด้อนี่เด้อ
งวดนี้มันว่าปู งวดนี้เอา
บนอ๋อบนบนเลขบนเลขบน
บนนี่
เลขบน
5 1 6 1 7 1อย่ากลับกลับ
ปูได้เขียนไว้บ่ทั้งเลขบนจับคู่ไว้ให้อยู่ไสล่ะปู
ฮะ
บนจับคู่มีบ่ปู
บนจับคู่เขียนไว้บ่ปู
บ่จับเอา ที่รถบอกต้องที่รถแล้วบ่ได้จับเนี่ย
บ่
5กับ6นี่ มันเห็นมีเนาะ5 1 6 1 0 1 0 6 1
คันสมมติว่าสิจับคู่นี่ปูสิจับจังไดเอาลองจับให้เบิ่งดูผมสิเขียนไว้
0 6 1 0 5 1มีเท่านี้แล้ว
061กับ051 สองคู่เท่านี้นะปูเนาะ
ไม่ใช่ ว่าหันลักลอยมันมาหนึ่งแล้วเอาศูนย์บัน กันมักเอาไว้ก็ได้หนึ่งลักลอยมันจะมีอยู่นี่แหละ
อืม
สองตัวกี่ไร
อืม
มันหลายสูตรเด้ ปูเห็ดสูตรมันถือว่าเช่าปูกับเบิง มันใส่เบิงซุ่มนี่ดิ
อันเขียนจังซี่นี่ถือว่าปูนี่
ฮะถือ
เขียนจังซี่บ่
ถือ
เอาอันบัดนี้ที่ล่อง สรุปล่องเบิ่งอันทำแม่นซื้อบนก็คือ051กับ061เนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าตัดสองตัวก็มี51เนาะ
นั่นแหละ
51กับ61แต่ว่าบัดนี้เลขล่างปูให้มา4หางก็คือ9 4 9 7 4 7 4 4เนาะปูเนาะ ตัวเน้นคือ
นี่
94กับ97แม่นบ่ปู
นี่มันบ่ผิดกระเทียนนี่ นั่นเดียวนั่นเดียวมามีหามีหกมีเจ็ดนั่น
อืม
ก็ไปอยู่นี่ก็ติดหนึ่งติดมึงแง่สองตัวสามตัวพอดี
ครับ
นั่นเดียวเดียว5 1 6 1 7 1นั่น8 1ก็ได้กันมัก
ครับ
<laughs> อยู่นี่บัดปีได้นี่
โอ้
ปีที่สองที่สามที่มาอีกเลย
ครับ
นี่ปีที่สองที่สามมาอีกเลยสูตรเดียวนี่ถือกว่ามู
อืม
ถือลูกว่ามูนี่สูตรนี่ สูตรบนสูตรบนเล่น
จัก ครับ
เบิ่งยังผลเดียวมาถือมา
ครับ แล้วจักสูตรวันนี้ผู้เฮ็ดสิคัดกรองออกมา
นี่มึงยัง โอ้หลายสูตรเดี๋ยวนี้มาเขาซีได้หลายกอได้ลัง
ครับงวดนี้บอกงวดนี้บอกปู
เนี่ยว่า นั่นละนี่เนี่ยว่าให้เอาเก้าซีตัวนักเลย
หนัก94เนาะปูเนาะ
นักเก้าซีลัง นี่แหละว่าหันคือกันเขามันมาเขา92เนี่ยหลายว่าหันสูตรมัน
งวดนี้ให้หนัก94
แม่นละ94ได้ล่องกับ97นี่นะ
ร่องเป็น97เนาะปูเนาะ
97ตัวนี้มันคือเลข7เลข6อยู่ คือไปจังน้อยนะตัวนี้
ครับ
76นี่
อืม
76เท่านั้นเนาะ
76นี่คือตัวกันเนาะปูเนาะ
ตัวกันไป
76
<laughs> มันเลขหน่อยตัวมันบักถือรู้นะ
ครับ
สู่ ซุ่มมันหลายตัวบ่ได้
สู่ สู่เก้าเจ็ดบ่ได้วะเนาะกับ94เนาะปูเนาะ
94นี่ตัวเน้น94
ครับ
อ๋อเน้น94
94 97ล่อง มัก 47ก็ได้
โอ้ ซีซีก็ได้ถ้าสมมติว่าเป่าเป่าได้เป็นซีซีนะปูเนาะ
มันมีอยู่แล้วนี่ละ ซีซีเนี่ยเป่าซีซี
อืม
นั่นมีส่วนนั้นเป่า พี่ว่าอัน5 6 7เบิดปีมันติดแต่บนว่าอันนี้
ครับ
5 6 7ปูเลยมาเขียนให้ <laughs> ซุ่มเบิ่ง มันบ่ผิดจังหวัดนะ
ครับ
นี่5 6 7 5 6 7เอาไปที่โหลดบนอย่างเดียว นั่นแหละปูจับได้แล้ว68ประหัตบ้านเลข หลักแสนมา6มันบ่มีแบบปูโอ้ยขึ้นบาทนะ ออกมา68 <laughs> หลักแสนมา6มันบ่มีดอกว่าสั่น <laughs> ออกมามันก็ถือกันตัว
ครับ
นี่แหละนี่ศูนย์มันบ่ผิดนี่ปีที่2ที่3มาอีกเลย
ครับผม
นี่ มีอยู่นี่แหละนี่ที่ไล่2ตัว3ตัวคนเดียว
ครับ
นี่เด้5 1เนี่ยอยู่ออกน้ำกันเนี่ย6 1 7 1 8 1เนี่ยอยู่นี่
อืม
อย่ากลับก็กลับบ่ตัวนี้มันมีไปแล้วอยู่นี่
ครับ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยมันมีไปแล้วอยู่นี่
มาของ17 151เนาะ
นั่นแล้วนั่นนี่แหละมักเด้อ
อ๋อ
ปูเนี่ยให้นี่ละ5161 <laughs> เป็นเห็นมาเขา มองว่านี่แหละมาเขามองปูบอก นี่มันมาเขาจุดนี้ บอกพวกนี้เรียกบน
ครับ
5 1 6 1เอาศูนย์มันศูนย์หลักร้อย 1มัก1ก็ได้วะ1 0 5 1 0 6 1 1 5 6ไปนู่นนี่มันมีอยู่นี่แบบ
อืม
ว่าผิดอีกอยู่นี่จะเบิ่งได้ออกมา
ครับ
สูตร6 7ตัวอยู่มันก็ผิดไปแล้วหันบ่เอาก็ผิดแค่นึงบ่เอา เหลือมีเท่านั้นแหละ
ฮะ
มีเท่านั้นแหละ
ครับผมครับ
ค่ะ
อ่ะบัดนี้ก็ได้เรียกแล้วก็สิรบกวนผู้ซ้ำนี่กันตัวบัดนี้เนาะปูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีเท่านั้น
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
ขอบคุณปูหลายๆครับครับผมครับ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 
ค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะปู่
สาธุปู
โชคดีโชคดี
ครับผม
ถือคือเก่าเนาะปู่เนาะ
ผู้ ดอนผู้ขาวๆไหมมาผู้เดียวไหม
ครับ ครับ
อืม
นั่นแหละมันมาออกมันก็เมียชื่อพร้อมโอ้ยปูเมียเป่าเมียชื่อควันไปเห็นยำเสาเนาะ
อืม
ครับ
มาผู้เดียววะ
อืม
เรียกล่างนั่น92ตัวเดียวเนาะ เน้นบัตรสุดท้ายเนาะ บนกับ59เนาะ <laughs> ว่าถึกทั้งบนทั้งล่าง
ครับ เออจังบ่บัดที่
โอ้คนถือหลายๆโทรมามันโอ้ยหลาย
ครับ
อืมค่ะ วันนี้สาธุ
นี่แหละมีเท่านั้นแหละ
คร
ค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะปู่
ับครับครับ
พี่น้องก็คือสิ เห็นกันนะครับมีประกาศจดด้วยนะครับของปู่38นะครับงวดที่แล้วเพิ่นเข้าทั้งล่างทั้งบนครับ งวดนี้เพิ่นก็ตัวเลขเพิ่นก็มา ตามต่อกันนะครับมาเบิ่ง ทวนตัวเลขนะครับ มี051ครับแล้วก็061ครับ แล้วก็5167ครับตัวรองครับ ส่วนสองตัวเพิ่น วงกลมไปก็คือเป็นตัวเน้นๆนะครับ คือ94กับ97นะครับ รองลงมาคือ47แล้วก็44ครับขันเป็นเลขเป่ากับเป่า44เพิ่นว่า ตัววงกลมไปคือเป็นตัวนักตัวเน้นนะครับแล้วพี่น้อง เรียกปู่38นะครับปู่38งวดที่แล้วเขาทั้งล่างทั้งบนครับ ก็ครับขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับก็หวังว่าสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆได้ต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทั้งช่องนะครับเด้อก็กราบขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็